สบายดีทา้าวผสมมืม้อนี้บรรยากาศโคตรดีเลยเนาะบบมีแดดบุมีลมบุมีฝนเออลมหน่อยหนึ่งมืนน้อนี้ได้ถื่ว่ามีโอกาสดีๆน้องเมียผากมาละอวงส่วนน้องเมีเดอ้อไปเดี๋ยวไปเบิง่งกันมีย่างแดดเริ่มแตปบนทัานสะนอเพราะมันมีน้องเด้อนี่เพมโบผูกเข้าบักงา,งามเนาะวิวว่าก็ดีเลยเด้อ บอลฮันเจเมนบอลเฮตนาเด้อนะผู้ชมเดี๋ยวน้องเมย์จิมาว้าอันตอนโซคายซูงหนึ่งเนาะตอนหนึ่งนะมันกําลังจะดีแล้วเนาะถ้าผูใ้ใดเคยเบิ้งคลิปก,ก่อนกน้องเมย์น่าจะโหเนาะมันกําลังจะดีขึ้นแล้วแต่ว่าน้ําท่วมเนาะฝนตกแหงแล้วน้าท่วมเฮให้นองน้องเมย์กระลุนานกระลุหมดเลยบ่เป็นที่เป็นทางเลย ก็เลยว่าต้องได้ฟื้นมาใหม่เนาะนี่น้ำห้วย่ผู้ชมสะดวกสบายเดอ้อเรื่องน้ำนี่บ่อึดเนาะอยู่งน้องเมย์นะอันนี้ก็จะเป็นน้องอันนี้เป็นเฮือนที่พ่อแม่น้องเมย์อยู่เดอ้อพายจ้าเข็นพ่อแม่น้องเมย์เดอ้อพายจ้าเข็นพ่อแม่น้องเมย์เด้อคอมเมนต์ไว้เนาะน้องเมย์จะพาไปหูจักกับพ่อแม่น้องเมย์เดอ้อ คอมเมนต์ไวเดอร์แล้วคลิปต่อไปน้องเมย์จะมาเฮ็ดคลิปกับพ่อแม่ใส่สุดสบายๆเลยเนาะเพราะเมื่อนี้บ่บมีแดดเด้อเนาะบ่ะไ้ no. <No. S 2> <Okay. S 1> ไปใส่ไก่นะ้ำแบบสบายๆเลยค่ะ mm. ให้เบิง่งน้องนี่น้องทีนึ่1อันนี้ก็จะเป็นน้องที่2เนาะน้ำตัวนี้น้อยแท้ มือนี้ให้มันเป็นมือพักพ่อนเนาะผ่ามาลิ้นส่วนมายามส่วนมายามพ่อแม่ละกะันมาลิ้นนะมีไอเอื้อยมูเพื่อนเนาะน้องนานี่ใครนี่น้องนาเองอจะไปตัดมะฮวงกินนะมีสลีแดบอร์หานี่ไปายามไปเลยเอออันนี้ก็จะเป็น อันนี้เห็ดบอลซาลานางลินเนาะนางลินชมวิวนางยิงถึงนี่อันนี้ก็เป็นเหนอนอีกล่างน้องเมย์ก็จะได้อยู่เหนอนล่างนี้แหละเน,ะเนาะหนักบ่อลองเบิรงเนาะว่าจะเป็นไอเอือยอยู่หรือว่าน้องเมย์ชิมายอยู่เนาะพ่อเมย์จะอยู่ตัวนั้นเดอร์ติดตีนผู้เลยเนาะ ยางลีดเฮาบ่นี่ม uh, um ันจะเป็นน้องที่3เนาะน้องนี่แหละที่ว่าใหญ่กมูมีปลาหลายกมูแต่ว่าโคตรเสียดเลยเนะ เพราะว่ามันน่องลุตอนนั้นนะตอนน้ำท่วมแหละไปมดเลยได้กินป่าซีโตทำผู้สมเอ,อ้ไปตายอ,อีกต,นตน้น,นนะเฮอ๋อหนี่ไข่นี่พ่อน้องเมงเองแต่ว่าน้องเมจะมาทำยังไงชนเนาะไว้คิดคลิปต่อไปก่อนเอ๊ะน้ำสะดวกสบายเด้อทำผู้สมเด้อนะน้ำเนาะ ดรองสบายเด้อเรื่องเสื้อน้องเมย์นี่อันดับหนงก็คือน้ำห่าโบอึดเนาะอย่างน้อเนากับน้ำเห่ามีกลิ่นบบคาดสายเด้อน้ำใสน้ำกลิ่นเนาะอ่าโมเพื่อนเอือยของน้องเมย์เห็ดไม่ยังเด่นเห็ดไม่อย่างเด่นเนาะ กจ็จะจิบเบียเด้อนเนาะก็จะจิบเบียเนาะเดี๋ยวน้องมีพายัางเลาะก,ก่อนเมื่อน,นี้มูครูกรจ็จะกับพักกันพักผ่อนเนาะแปลว่าบได้ปไปไส้ทำปู้สมเลยทรงโควิดโซงโควิดเนาะพายกักตเมด่คือจะชิแหละฮาก็อยู่แต่ปลาอยู่ผุยชิเนาะโอ้กองน้องมีหมัวแทะเด้อขอเสร็จแป๊บนึงแจ้งอยู่บ่เสร็จแล้วบ่ เออเส,เสร็จแล้วเนาะแต่ว่าแจ้งอยู่บอกใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายเดอ้อเนาะได้ัตวนี่ก็โอเคละเดอ้อเออผ่าเบิ่งเป็ดเบิง่งเขาน้องมฮอีฮัลโหลฮัลโหลอะลลโลมายามมายาม <c oughs> อ,อ,า <c oughs> อยู่วิ่งหนีสิเนี่ <c oughs> <c oughs> นยอนี้ก็จะเป็น คอกปิดคอกไกลพอน้องเมเนาะก,นกินเลี้ยงกินเลี้ยงซีบเดอเนาะตรงนี้โควิดเนาะใครก็ห้างเงินบได้ตรงเก็บกินข้องทีเลี้ยงลูกฟังเลยเนาะบินเข้าไปในหมดแล้วล่าสุดยานเอ้ตัวนี้ยังอยู่เทิงนี่แต่ือบุบินไปห้ามู ในเฟืงเด้อเดี๋ยวตัวนั้นก็จะเป็นห้องนำ้ำท่านผู้ชมห้องน้ำเนาะ้ามาส่วนก็มาใส่ห้องน้ำอยู่นี่ใส่ห้องน้ำอยู่นี่ได้เนาะมีซ่องห้องเดอ้อตัวพ่อแม่ย้อนก็จะมีห้องเนึ่งเนาะห้องน้ำนะพายอยากให้รีวิวเหมือนพ่อแม่ห้องน้ำใส่ไม่แม่งจังได้แล้วกับบล็อกมาได้เดอ้อเดี๋ยวน้องเมจ์จ เข้าไปรีวิวให้เบิ้งหมดเลยเนาะคอกเป็ดอคอกไก่เข้าไปไหนยังจังได้กระบ,บอกมาเลยผักพื้นยังกระไลเดอ้อร์กำล้งมีสกบผักไม่ยังเห็ดห้างก็กินโอ้มังม่วงกะมีมังม่วงกระไลเย่เย่มังม่วงขึ้นไล่ระเดอ้อมาตอนนั้นยังบ่มีเื่อนำอมม่วงเนาะนี่น้นองลุนำอ้อวันนี้แหละอ่องหมดเลยแตบบ่เสียดาย นะ่านผู้ชมอยู่เถิงท่านจะมีตาดเดอร์พระยักเบิงตาดแดอคอมเมนต์หมาจะมีตาดเนาะทางนี้จะเป็นตาทางนี้จะเป็นถ้ำแต่ว่าถ้ำนี้สูงเดอมันสูงเนาะลองเลยใส่สุดบะปินผ,ผู้ปีนผ้าผุแหละจน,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 นขึ้นไปได้เนาะแต่ว่าตาดนี้อันนุ่งเครื่องอรได้ก็ขึ้นไปได้เนาะตาดอยู่เถิงนี่พระผู้ชมงยักเบิงบอกเดี๋ยวอันไว้ยัไมตตามัองหงยางแล้วเราเราไม่นชพาเพื่อไปเบิงเนาะ ถ้าบกคำเถื่อตอนนี้มันกะห้าโมงตายแล้วยานคำปะเธอเด้ผ่าเบิงน้ำห้วยอีกเนาะเฮะียนี่น้องเมยมักน้ำที่สุดเลยเพราะว่าเามีน้ำใสเนาะสะดวกสบายน้ำก็มาจากตาทัานแหละน้ำท่าไ,ไว้เนาะเออใบมือได้ทิว่าอันน้องเมย ได้ออกจากไอเอื้อยนิดหนึ่งก็นเนาะพะว่ามื่อนานน้องเมย์ได้มาลิ้นกับไอเอื้อยเด้อบได้อันไปเลาะย่างไก่เถือเนาะเพราะว่าต้องได้แต่งกลิ่นสวยกระเจา้ากเจะเห็ดกลิ่นอยู่ส่วนแต่งกลิ่นสวยก็จ้าเด้อไว้้าม,มือได้แบบว่าบไดยหมามไอเอื้อยน้องเมย์สิบาบุปลาทางในนีะมีเรียงไล่าย,ยางเนาะทางในจะมีเลี้ยงสัตว์ปลาเด้อเลี้ยงสัตว์ปลาเนาะ อยากเบิ้งยังอีคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเฮ็ดคลิปโตให้เลยเนาะตอนยาไปเบิ้งก็เจ้าหนึ่งบอกว่าก็เจ้ากำลังคิดเงี้ยพ่อมาพี่ในอีพ่ออีพ่อไปยังเกือกกบ โอ้เลี้ยงกบได้บ่เดี๋ยวนี้เลี้ยงสร้างพันตัวแท้ได้กินแลร่รู้ไหมยังยังกำลังใหญ่กำลังใหญ่ไปลูกไปเบิ่งนำอีพอใส่ยังเกลือหัวห้านมันวะเออมือหนึ่งเกลือจักเถื่อส่องเถื่อเสาแหลง เน่อ้น้องเมมวันนี้ไทยรีวิวส่วนไทยให้ท่าพผู้ชมเบ่งมีทุกอย่างมีทุกมีห้างมีใกล้ลักเป็ดได้บอกืันนี้เออโคอรซะบัวลักน้อกเดี๋ยวไว้เขาขุดเป็ดอีกคอดอกไฟวะ เออมุ้งโอ้ใส่กบบะนี่น่าบอกครับผู้ชมอันนี้ว่ามุ้งส่กบเอ้เยเราซื้อมาให้อพอเนาะไปไปเบิ่งกบหนอ่อยพอเลยตัวคอยาวนี่มันหานเด้อตัวคอสั้นมันเป็ดเนาะ เออมามาย่างด้วยซื้อหองยางใหญ่ฮึดตึ้มใช่โอ้กำลังหญ่กำลังใหญ่เนาะโอ้จะได้ปนกบแล้วบันนี่พักบงมันกลิ่นแต่ว่าห้าอย่างเดียวก็โอ้ นี่เด็นี่ตัวน้อยเออถ้าอันตัวน้อยละไซนี่เออขัดเลือกขัดเลือกออกตัวใหญ่เอาออกมันกินกันอ๋อมันกินกันได้น่ะมันพบกันโอ้แบบนี้ก็มีตัวใหญ่ออกไว้พลหนึ่งจอนไม่พอตัวนั้นตัวใหญ่อ๋ออย่าออกบหมดเถอะเออพอว่าตัวน้อยละไซนี่ก่อนเนาะถ้ามันใหญ่ละก็เริ่มมาไซนี่ละก็ใส่ม้งบัตนี้เนาะเพื่อบ่ให้มันโดดออกม้งบัตินี่เลือกออกก่อนคืนมันนกเขานกยัง ฮะว่าไหมนกเขาหมักมากินตอนคืนน่ะอโอ้นกเขากินกบเด้อดำสุ่มเด้อสมเพาะว่าเด็ปลูกไว้เนาะปลูกไว้ยากเห็นเดีนกเขามันมาต่อจักโมงพอนอนกลางคืนคนนอนแล้วมันก็มาคนนอนแล้วมันมาเฮามันโจ๊บบ้างมันได้บอกแม่นหน่อยพ่อยแม่นอนอยู่พูน ก็มีจำนวนงอบเป็นไร้จนเอาตัวนี้ยตัวนี้ก็แม่นโอ้จะได้ปนกบแล้วบันนี้เราต้องซื้อตลาดแล้วเนาะทรงโควิดทำใหแนวกินเตงซีกะดีแล้วท่านผู้ชมเลยเลี้ยงไวเดอร์ผักกระปุกไว้เนาะเวลาสิแหละเมื่อเกิดขึ้นเราก็บุงโควิดมาห้างเงินกับบาดไปไสกับบาดต้องเลยเก็บกินกับสิ่งที่เขา ปลูกไว้เลี้ยงไว้เนาะอันนี้น้ำยังพ่อไขยังเออเป็ดฝูงไข่ใส่อยู่ใส่ไรแม่เน่ะอีโอกระโบเห็นเนาะใส่แม่เอาไปแล้วใส่พอลูกเราโบเห็นแม่อยู่ไหนเนี่ย มนขี้เงี้มันขี้ติ่งไว้เออเออนี่นี้ใครก็มีขี้เง้ยติ่งไว้นจักมือแล้วหน่สิเป็นมือมือได้แป้นสิบหนยเนะทำผู้สมพ่อเราอันมือได้มันฝักโอ้ก็เป็นเดือนก็เป็นเดือนพ่อเนาะ โอ้นั่นมันเดียวบางหน้าจากมันโอ้ว่าเอามาเบิ้งของมันแม่ <meio> ์ไปแท่เดนเนาะโอ้ไข่เป็ดอันนี้หังเป็ดเกิดลูกเป็ดแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ยมันทามักอึเยอะมากมีมักอึแดงนะนี่ยยมตัวโยยยังไเขื่อนเออคักแททาส่วนน้อยนี่มักอึเสื่อมให้เป็นพวก ข้ออีพอหมดเลยท่านผู้ชมพอองเมย์จะเป็นคนมักส่วนที่สุดมักยกุบธรรมาติที่สุดเนาะเป็นคนที่ว่าอันมักอยูุแบบนี้เรียบง่ายปลูกเองกิดเองอื้อมากอันนี้มากอื้ออ้อคักคักคัก,กหิดแกงกินเนาะหิดน้ำว้านเนี่ยกระไดส่วนน้อยพอวะน่าหักตะมุตะมี ดูกระซิมาปุ๊กนี่งในโพยส่วนก่อนจะไ,ไ,ไปค่ายในเมืองจะได้พอ,อ <laughs> แบ่งง่ายลยเอะตายตัวหนึ่งจะ <c oughs> อีตนตายย้นย่างดีบางเท่เขาขบกันขบกันเองเนะ <c oughs> าะสร้างเป็นจ่พีอล้วจะตายเออคนแพ้คนออนแอร์ต้องแพ้ไป <c oughs> น,น้ออนำมีพอตังบอไล่อรอบไลมันสัสัดข้างบกข้างน้ำเดียเออข้างบกข้างน้ำเดียวค่นผู้ชมแม่นเนาะโคยตามอันอนี้โคลงโปชไล่กายมีคนยืมมาปิดอ่ะอันอนี้เนาะอ้าวพอในตนัวร่างพอบแมนตายเนี่ยมันลอยไปค่ายพอไหแม่บอกเอบอบเมียเนาะ เออมันลอยนำะขักได้ไหมเห็นแบบเลือนไปจิ้วน้องเมย์เห็นกระทุนเนาะน้องเมย์จะพาไปเบ่งอโอ้มะเขืออ้มะเขือทำมากระมีไข่แต่ว่าดินปุ๊งยังก็ออกนะพอนเนาะอันนี้คือพอน้องเมย์เด้อทำผู้สมเด้อ พอหุ้มผันพอหุ้มผันนม่พาไปเบิรงกระทุนเด้อน้องมีเห็นกระทุนยิงนกอืมสิยิงให้เบิรงวันยิงแบบได้นะ่ะในกระทุนแดดนี่คือการรีวิว <laughs> นี่คือการรีวิวกระทุนเนาะกระทุนอะไรนะบ้านผู้สม่หมหองบ้านแม่ย่างคอมเมนต์บ้าน้องเมย์แดดเนาะคนลาวแล้วก็บ้านน้องเมย์หองว่ากระทุน เดอ้อเดอ,อันนี้ก็จะเป็นกองน้ำพอน้องเมย์เนะาะกินสมุนไพรยังเบนโหต้มน้ำสาเนะาะใบไม้ยังมาต้มกินกองเปิ้ล <c oughs> พอร้กินทุกมือเนาะเน่กระทุ่นกระเซีดังซีเดอมาชิยิงให้เบิ่งก้นหินหรือว่ามากยังตะไคเออนาะมากจะเป็นเน่น้องเมย์ดีไซน์สั่วนี่เดอ้อบุยคนถื่อกองให้น้องเมย์เนาะตอนนี้กำลังพึงตัวเองเดอ้อ ยิงไปทั้งผู้ชมเพื่อนตอนดยิงทึ้งกันเนาะว้านซานทึ้งทึ้งวะยิงให้บังที่ยิงจากซีเนาะชีวอาต่อยน้อยฟังต่อยน้อยให้น้องเมย์เคยนั่งสิแหละน้องเมย์ยิงบกเป็นน้องเมย์เด็กซีลาว่าน้องเมย์เอามือใส่นี่เนาะดิเอามือใส่นี่แล้วน้องเมย์ยิงนั่งสิแหละมันใส่มือน้องเมย์บนนี่บอลจุดเขี้ยวจุดซ้ำให้แท้ให้ว่าย่างน้อยฝังโบจักย่างเทโอ้เด็กจะยิงซเชิด แม่บอน้องมีสก,กุลที่นี่ไิะสิาังทึกอีพเราั <c oughs> ทึกปิดนะหนึ่งสองเดี๋ยเมอกี้จบเ่อิงออนยังสิ่นึ่งสองเฮ้ยบอมันจะไปแล้วนี่ากเลยพากเลยเ <c oughs> าอีพอเนาะเข้าไปไยิงเม่ยงเหล่าจิมันยิงนกเลยู <c> ่เ <oughs> ข้าไปยิงนกยิงตัวสัตว์ที่ว่า ห่อยต่ำไหมก็จะกระหิงเนาะหนิงมวนอ่ะขักเด้อมี้ก็มาขอมาเดี๋ยวไปใส่ต่อบางยังอีกเนาะบ่มียังให้เบงละตียังบ้าน่อยดิเด้ อันนี้ก็จะเป็นบอนกินน้ำข้องเป็ดห่านไก่ฮครัสนะ้อา้าวเป็นอได้ถามผู้สมการรีวิวส่วนมือนี้อันได้บกบบทวนก่าเอาเป็นคลิปต่อไปเนาะ เอาได้ครบถ้วนน้องเมกกะชีท้ายจบครบจดท้วนให้ท่านผู้สูงม,มึงแหละอยากเบิง้งเนี่ยงกับคอมเมนต์มาเดอ้อฮะฮอนเนะาะแปลว่าถ้านางซือ้อนี่เริ่มเยน็ยนเยน็ยนเย็นเย็นขึ้นแต่ว่ายางแรงสิมันเริ่มเหมือแตก <c oughs> เป็นอะไรบอกเลยเดอ้อเดี๋ยวน้องเมกกะชีได้ลาไปละคลิปนี้นะเดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปว่าน้องมเองอมกีเนี่ยงเนาะอ้าวท่านผู้ชมกั สรุปว่าจบกระเดอสำหรบับคลิปรีวิวแต่ซัมนี่ก็เนาะถ้าผู้ชมอยากเบิ้งยังอีกกะคล่องใจก็ได้กับคอมเมนต์มาได้อีกเนาะเดี๋ยวน้องเมย์จะพาเบิ้งอีกเดอ้อเนาะจะบว่าจะเป็นเบิ้งตาอะ่ะเบิ้งป่ามูดนั่นโดนี่อะ่ะเบิ้งไม่ยัต่างเกส,ส,สิคอมเมนต์นะนนาานนได้เลย,ยเดี๋ยวน้องเมย์เชเฮ็ดให้แน่นอนเนาะคลิปเนาะเพราะว่าช่วงวิกฤตนี้น้องเมย์ก็บอกได้ไปใส่ไก่เด็กกะเชี่ยวแต่เหินกับส่วนเนาะกับอยู่บริเวณแถวบ้านเมืองฮันเลียนเนาะ เอาเมนอนี้กระจอกไปเด้อขอบใจที่เบิ้งคลิปน้องเมย์เด้อบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเดี๋ยวยังเพจเด้อถ้าผู้สมน้องเมย์มีเพจเด้ออย่าลืมติดตามหรือว่าติดต่อเรื่องบริจาคหรือจังได้กับได้คือกันเด้อเพจน้องเมย์พาทัวร์ภาษาไทยเด้อซื้อเดียวกับ youtube ไม่เลยบ๊ายบายแทนแล้ววานี่นะ